เริ่มจากการวัดระยะกันก่อนนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ ในจุดที่เราต้องการทราบค่าระยะค่ะ เราให้เรานะคะกด Mask เทียบ1ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็คำนวณค่าพิกัดมาให้เราแล้วนะคะ ในจุดที่เราต้องการทราบค่าพิกัดนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาทำการวัดระยะเช็คค่าพิกัด และเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นกันค่ะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น GTS 232 มือ 2 ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่าหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องนะคะ และตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มจากการวัดระยะกันก่อนนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ ในจุดที่เราต้องการทราบค่าระยะค่ะ จากนั้นค่ะให้กดที่ปุ่มวัดระยะค่ะ แล้วให้เรานะคะกด Mask เทียบ1ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาจะคำนวณเป็นค่า slope มาให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า SD ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่า slope ของเรานะคะ หากเราต้องการทราบค่าระยะนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งค่ะ ค่ะ ค่า HD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเราค่ะ จะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ 39 เซน 3 มิลค่ะ ส่วนค่า HR ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวราบค่ะ VD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาเช็คค่าพิกัดกันค่ะ กดเคลียร์หน้าจอนะคะ โดยกด ANG ออกมาค่ะ ค่ะสำหรับการเช็คค่าพิกัดนะคะ ในจุดที่เราต้องการทราบนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดที่ปุ่มเช็คค่าพิกัดค่ะ เราให้เรานะคะกด Mask เทียบ1ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็คำนวณค่าพิกัดมาให้เราแล้วนะคะ ในจุดที่เราต้องการทราบค่าพิกัดนะคะ ค่าพิกัด N นะคะก็จะอยู่ที่ 101.055 นะคะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะก็จะอยู่ที่ 103.835 ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปทำการเปิดฉากหามุมองศากันค่ะ กด ANG นะคะเพื่อเคลียร์ออกนะคะ สำหรับการเปิดฉากหามุมองศานะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะเซตค่าองศาแนวราบตรงนี้นะคะ ให้เป็น0องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาก่อนนะคะ โดยกดที่0เซต F1 ค่ะ ตัวกล้องนะคะจะถามเรานะคะว่าต้องการเซต0ใช่หรือไม่ ให้เราตอบ yes ที่ F3 ค่ะ ค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น0องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเปิดฉากหามุมได้เลยค่ะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังองศาที่เราต้องการค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเปิดฉากหามุมกันอยู่ที่ 30 องศานะคะ ค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องมาที่ 30 องศาที่ใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการล็อกตัวกล้องค่ะ แล้วให้ใช้ปรับละเอียดช่วยนะคะ ค่ะ เมื่อเราใช้ปรับละเอียดช่วยแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่ามุมองศานะคะที่ 30 องศาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการมาร์กจุดนะคะณจุดนั้นได้เลยค่ะ หากเรานะคะต้องการเปลี่ยนดูมุมตรงข้ามนะคะ เป็นมุมซ้ายนะคะ ก็ให้กดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ มายังหน้าที่ 3 ค่ะ แล้วกดที่ R/L ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมองศาตรงข้ามของเรานะคะ ค่ะแล้วนั่นก็เป็นการวัดระยะเช็คค่าพิกัดและเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตไปนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่น ๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ